ให้เขาพูดเริ่มตัวก่อน
ครับในส่วนนี้ได้รับความเดือดร้อนอะไรบ้างครับของพี่ครับ
ค่ะ อืม บ้านอ่ะสั่นสะเทือนมีฝุ่น แล้วก็บ้านเราเป็นหมู่บ้านเก่าอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ยมันก็จะมีการกระจกมั่ง หลังคาบ้างเออนอนก็ไม่ได้
มันร้าว
ตอนนี้อะพังระนาดไปหลายลูกแล้ว จากการสั่นสะเทือนของรถอ่ะ แล้วมันวิ่งอ่ะวิ่งมี แม่ลูกอ่ะรถวิ่งแม่ลูกอ่ะอ่า
แม่ลูกอ่อน
เป็นรถพ่วงนะ
ตัวพ่วงตัวพ่วง
อ่า
รถพ่วง และขับเร็วบ้าง
และทางนี้
อืม
ทาง
เราก็ไม่รู้หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบอะนะแต่ที่รู้ๆอะเราเดือดร้อน
แล้วอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานเช่นตำรวจหรือว่าผู้นำท้องถิ่น
อืม ทางนั้นแหละทางนั้นแหละที่รับผิดชอบเราก็ไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบบ้างนะเออ
แล้ว
เออให้ลงมาดูพวกเราบ้าง
น้ำหนักนี่ดูแล้วเกินไหมครับ
เกิน เกินอยู่แล้วล่ะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้
คือไอ้น้ำหนักเกินไม่เกินเนี่ยผมว่ามันมันพูดยาก
เออ
แต่เรารู้ถึงการสั่นสะเทือน
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
ถูกต้อง
เราก็ไม่รู้
ถูกต้อง
ใช่
แต่ที่เรารู้คือ พอขึ้นลูกระนาดรถกระแทกมาเนี่ยสะเทือน
อืม
นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยกระจกบานหน้าต่างเนี่ยรู้เลย แม้แต่จอทีวีที่เราแขวนไว้ข้างกำแพง
เออเต้นเลยเต้นเลยโทรทัศน์
สั่น นะครับ อันนี้ที่ที่เราสัมผัสได้
ดูอยู่ รถรถพ่วงมาเต้นเลย